เจ้ากรรมนายเวรคือใคร เจ้ากรรมนายเวรก็คือคน สัตว์ หรือวิญญาณที่เคยมีความเกี่ยวข้องกับเรามาตั้งแต่ในอดีต และเราเคยไปละเมิดล่วงเกินเบียดเบียนเขาไว้ หลายคนอาจจะเป็นพ่อแม่ เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อน หรือเป็นคนเป็นสัตว์ที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย แต่แล้วก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง หรือปัจจัยที่ทำให้เรากับเขาต้องมาเกี่ยวพันกัน ซึ่งเป็นวิบากกรรม อันเกิดจากการที่เราไปล่วงละเมิดเบียดเบียนเขาไว้ ทำให้เขาอาฆาตพยาบาทเรา และมีความต้องการให้เราต้องชดใช้ในสิ่งที่เราเคยละเมิดล่วงเกินเบียดเบียนเขามา บางคนก็อาจจะทำกรรมอะไรที่เล็กน้อยเบาบาง และคนที่ถูกเรากระทำนั้นไม่ติดใจเอาความ อย่างนี้ก็ไม่เข้าข่ายและไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรที่ส่งผลให้เราทุกข์ทรมานในหลายเรื่องหลายวาระ เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เขามีความอาฆาตพยาบาท และยังต้องการให้เราชดใช้ ส่วนเขาจะอโหสิกรรมให้เราเมื่อไหร่ เวลาไหน หรือไม่อโหสิกรรมให้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับเขาทั้งสิ้น ในบางกรณีที่มีเจ้ากรรมนายเวรที่อาฆาตค่อนข้างรุนแรง เพราะเราอาจจะมีส่วนที่ทำให้เขาเกิดการพลัดพราก สูญเสียทรัพย์สิน ญาติพี่น้อง หรือมีส่วนที่ทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วย ทนทุกข์ทรมาน หรือเสียชีวิต ทั้งที่เจตนาและไม่เจตนาก็ตาม เขาก็จะยังคอยติดตามจิตของเราไปทุกภพทุกชาติ มีเพียงเงื่อนไขเดียวเท่านั้น ที่เขาจะเลิกรบกวนเรา คือถ้าเขาได้รับการชดใช้ที่พอใจ หรือเขาให้อโหสิกรรมกับเรา ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิขออโหสิกรรม เพื่อแก้กรรม ลดกรรม ด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ หรืออะไรก็ตาม ถ้าเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้เรา เราก็จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนั้น ไม่ต้องมาชดใช้กันอีก แต่ก็จะยังคงมีเศษเวรเศษกรรม ที่เป็นเหมือนดอกเบี้ยติดค้างอยู่ ที่เราจำเป็นต้องได้รับโดยไม่อาจหลีกหนีพ้นไปได้ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่ทรงฌานแก่กล้า เมตตาเล่าเรื่องของเศษกรรมที่เหลืออยู่ให้ฟังว่า มีท่านผู้หนึ่งเป็นคุณหญิง มีตำแหน่งหน้าตาในวงสังคม ได้มาเยี่ยมเยียนครูบาอาจารย์ท่านนี้ และขณะที่นั่งพูดคุยกัน ครูบาอาจารย์ท่านนี้ก็เห็นภาพนิมิตปรากฏออกมาแวบหนึ่ง เห็นเป็นเด็กชายยืนร้องเพลงอยู่ สักพักหนึ่ง เขาก็ขับรถออกมาเป็นเหมือนรถจี๊ป เขาขับรถออกมากับเพื่อนคนหนึ่ง และรถยนต์ที่เขาขับ ก็พุ่งชนเสาไฟฟ้า เกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง ปรากฏว่ารถคว่ำ เด็กคนนั้นถูกนำส่งโรงพยาบาล ถูกพันแผลทั้งตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สภาพที่เห็นในนิมิตไม่น่าจะดี ครูบาอาจารย์ก็ถามคุณหญิงว่า มีลูกชายตามลักษณะที่ท่านได้เห็นในนิมิตหรือไม่ คุณหญิงก็ตอบว่ามี อาจารย์ท่านนี้จึงเล่าให้ฟังในสิ่งที่เห็น และได้มีการติดต่อสื่อสารว่า เจ้ากรรมนายเวรของลูกชายคุณหญิง ต้องการอะไร และอะไรจะเป็นสิ่งที่ชดเชยให้เขา จนเขาพอใจ และอโหสิกรรมให้ ซึ่งก็ได้คำตอบว่า ให้ไปถวายชุดบวช คือผ้าไตรจีวร อัฐบริวาร เป็นสังฆทาน มียาพร้อมทั้งผ้าป่าอีกกองหนึ่ง ถวายให้กับพระสงฆ์ที่มีวัดปฏิบัติดีงาม เป็นเนื้อนาบุญที่ดี อานิสงส์ผลบุญจึงสูงตามไปด้วย แต่อย่างไรก็ตามลูกชายของคุณหญิง ก็ยังต้องได้รับเศษเวรเศษกรรมอย่างแน่นอน เพราะหลังจากนั้นอีกเจ็ดวัน ลูกชายของคุณหญิงกับเพื่อน ได้ออกมาจากที่ทำงาน แต่คราวนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เขาไม่ยอมขับรถเอง ให้เพื่อนขับแทน ปรากฏว่ารถคันที่ลูกชายคุณหญิงให้เพื่อนขับมา ชนเสาไฟฟ้า จนเสาไฟฟ้าขาดท่อน ทำให้รถคว่ำ ลูกชายคุณหญิงกับเพื่อน คลานออกมาจากรถในสภาพที่ไม่เป็นอะไรมากเลย มีแต่เลือดตกยางออกเล็กน้อยเท่านั้น เรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังนี้ ชี้ให้เห็นถึงบุญกุศลที่ทำไป สามารถผ่อนคลายวิบากกรรม จากหนักเป็นเบาได้ แต่เราก็ยังคงต้องรับเศษเวรเศษกรรมนั้นอยู่ แม้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจ และอโหสิกรรมให้แล้วก็ตาม